เอาละครับ
ถ้าเป็นกีฬาสีอ่ะมันก็จะมีแต่คนอยากเล่น
ใช่ครู
ต้องให้ต้องคัดเลือกแบบยุติธรรมเอาคนที่เก่งที่สุดเพราะว่า
น้องขัด เอาคนที่เก่ง
พอถ้าได้12ที่ดีที่สุดมัน จะชิงกันตอนเปลี่ยนตัวมันทุกคนจะเล่นได้หมด
มันจะมันนะครู อาชีพ20 20ยิงได้อ่ะ
โอ้โหนะครับขอบคุณผู้เชิญธงตาโรงเรียนนะครับ น่าจะเป็น ตัวแทนจากทีมที่จะลุ้นแชมป์นะครับในประเภทหญิงนะครับส่งท้ายปิดทีมนะครับ จะชิงกับ สภา จะชิงกับกุมขมับกับเขมรนะครับในประเภทหญิงส่วนคู่นี้ครับเป็นชิงที่3ครับ ฟิตแอนด์เฟิร์มในชุดเขียวนะครับ จะพบกับครูนฤมิตสั่งลุยนะครับ
เอาให้ได้เอาให้ได้
ในชุดเสื้อสีม่วงนะครับ
เอาให้ได้
ผู้ตัดสินโดยคุณครูกฤษและครูอินเตอร์นะครับ
มีน
ไอ้เหี้ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ถ่ายรูปทีมครับ
คู่นี้แม่งฝีมือพอเลย
ถ่ายครั้งเดียวนะครับถ้าเข้าถึงรอบ 4 ทีมเรามีบริการถ่ายรูปฟรีนะครับ
ตัวไม่เป็นเหมือนกันมีตัวแบกคนเดียวเหมือนกัน
เป็นการตอบแทนนะครับ
กูว่าคู่นี้มัน
ออม
ไอแชมป์แบก
เอาละครับ
กูไอทีมนี้เหี้ยน้ำแบกทีมนี้แบงแบก
สำหรับครูนฤมิตสั่งลุยวันนี้มาครบทีมครับ5
โตโน่ดิโตโน่แบก
คนพอนะครับ ส่วน ฟิตแอนด์เฟิร์มมา7ครับสำรอง2นะครับ คู่นี้ครับผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับสำหรับฟิตแอนด์เฟิร์มน่าจะเป็นผู้เล่นหมายเลข2นะครับสิ่งที่น่าจับตามองนะครับมากที่สุดคือถุงเท้าแดงและรองเท้าแดง
กีฬาสีไม่เล่น เหี้ย คือสีอะไร
ส่วนคุณนฤมิตนะครับ น่าจับตามองวันนี้เขากลับมาแล้วครับสำหรับเจ้าแบงค์นะครับหลังจากเมื่อวานไม่ได้มาทีมแพ้ไปทันทีวันนี้กลับมาแล้ว
มีใครนะ
นะครับบอกว่า
แล้ว
ขอขวาที่3 หน่อยแล้วกันนะครับ
พี่คิวต้องอยู่สีอะไรวะ
ขอแก้ตัว
ไปเล่นเลย พี่คิวอ่ะ สีแดงนี่อยู่ห้องอะไรวะม.3
วางตัวไว้ ถ้าเข้า
ห้องไอ้เหี้ยเตี้ยห้องอะไรวะเตี้ยอยู่ห้องอะไร
ครับ
ไอ้เหี้ยเตี้ยเด็ก
เล่นหมายเลข 2ครับ ดาวเด่นของทีมครับ ยิงมาหลายลูกนะครับในรอบแรกๆและรอบน็อกเอาท์ก็ยิงนะครับแต่ เมื่อวานแพ้ รวมเพื่อนไปนะครับ มาแล้วครับนี่ก็ตัวเก่งเหมือนกันครับ เบอร์12นะครับ เจ้าโต๊ด นะครับรวมทีมกับพี่ม.3
โอ้โห แชมป์แบก
เอานะครับตัวสำรองมาแล้วครับคุณนฤมิตครับแอบไปกินขนมมานะครับ ตัวสำรองกลับมาแล้วนะครับ นอกจากแบงค์แล้วนะครับคุณนฤมิตก็จะมี บาสครับ สารพัดประโยชน์นะครับตัวนี้เล่นได้หมดครับ และหมายเลข6นะครับวานะครับ
ยาวไม่ยาวจังวะ
ฮึบฮึบสีดานเทินอ้าว
อะไรเนี่ย
โอ้ออกไปครับ
ลนก่อน
อ้าวตามยิงโอเคครับเอาคืนไปยิงอัดเพื่อนนะครับโอ้โห มาแล้วครับตัวเก่งครึ่ง แล้วโดนลูกนี้ตัดได้ที่บอล 100% เอา
ชิบหายแล้ว
2-1 2-1
ขอประชาสัมพันธ์
ไม่ได้ครับทีมบาส
สองค่ะ นักเรียนคนใดพบเห็นกระเป๋าตังค์สีชมพู สามารถนำมาส่งคืนได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์ค่ะ นักเรียนคนใดพบเห็นกระเป๋าตังค์สีชมพู
แชมป์
สามารถนำมาส่ง
เอา
ห้องประชา
2-1 2-1โอ้โห มีแบงค์ห้อยเป็นตัวสุดท้ายครับ นี่ครับได้เจ้าแบงค์กลับมาทีมก็ดูจะอุ่นใจมากขึ้น นะครับเมื่อวานหนาวเลยนะครับ เจ้าแบงค์ไม่มา มาแล้ว 3-1 2-1โอ้เลือกยิงเองครับตบ
เหี้ยให้เมื่อกี้ให้น้ำโตแน่
เอาปล่อยอย่างนี้มาทำไมปล่อยอย่างนั้น
จบแล้ว
ปล่อยอย่างนั้นโอ้กระโดดลงโทษครับ โอ้ปล่อยอย่างนี้ แต่ก็สวนกลับมาแล้วจิ้ม โอ้ เซฟไม่ได้ครับ หลังเข้าครับลูกนี้ ยิง
นักเรียนคนใดทำโทรศัพท์มือถือหล่นหาย
เกมเริ่มตื้อๆครับ ตัวสำรองเริ่ม
สามารถมารับได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์
อยากลงแล้วครับบอกเพื่อนรีบยิงหน่อยอยากลง
นักเรียนคนใดทำโทรศัพท์มือถือหล่นหาย
หมุนอีกแล้ว หมุนอีกแล้วโอ้โห
สามารถมารับได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์ค่ะ
โอ้โหครับหมุนเลยครับเวียนหัวตามเลยครับลูกนี้ ได้โอกาสแล้วพร้อมหมุนครับสำหรับผู้เล่นหมายเลข2
คุยโอมาแล้ว
กูหาต่อยมึงเลยแหละ ไอ้เหี้ยเขาถึงเล่น
<laughs> หายตัว
มึงกูส่งให้กูยัดแล้ว ยัดเชื่อกูว่าประตูแม่งจะรับ แล้วก็ไม่มีต่อ เดี๋ยว แล้วบอกเขาจะแค่เรื่องถุงเท้ากับ แค่
บัง ซื้อมาแพงเลยพี่ ถุงเท้าอะเห็นใส่ครบทีมเลย
เอา ส่งมา ส่งไปที่ธนาโอ้โหยิงเบาหน่อยครับสวนกลับ แดนดาโลว้าวโอ้โหเกี่ยวบอลลูกนี้ สุดยอดครับ
โอ้โหบ้าแทงเข่า
ไม่ได้บอลลงมา
ไม่แทงเข่าเลย
ต่อบอลดิสัตว์ น้ำต่อบอลไม่ได้แล้วน่ะ ต่อได้แล้วนะ
โอ้ ลูกนี้
ไม่สบายหลอด
เป็นการ
อ้างอะไรวะ
ไม่สบาย
ยกโทษสูงแต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเพราะเป็นลูกได้เปรียบ
แต่ว่าที่แข่งมามันก็สบายอยู่
เอาไปชิดโอ้ มาแล้วครับเลนที่เบอร์3และเจ้าวาลงมาหนึ่ง ครับ ยังตื้อๆอยู่ครับคู่นี้ หรือว่าจะเป็น เพราะว่า เย็นวันพฤหัสนะครับก็เลยดูซึมซึม
เดินดิโต้
ลูกนี้ ฟาวล์ผู้ตัดสินครูอินเตอร์บอกว่าผู้เล่นหมายเลข3มาขอโทษเพื่อนก่อนเร็วนะครับ ถ้าไม่ขอโทษนะครับเราจะให้ใบเหลืองทันทีนะครับ ขอโทษแล้วโอเคครับเตือนครั้งที่1นะครับครั้งที่2 yellow card พร้อมกับแบนยาวถึงปีหน้าครับนัดแรกห้ามลง โอ้ยเข้าข้อดีครับ
เป็นหน้าเลยเหรอวะ
ใช่เขากูเขาพูดเล่น
แล้วแบนจริงอ่ะถ้าแบนจริงอ่ะ
โอ้โหพี่อดเลยอ่ะ
ไอ้ยิงไปไอ้ปังไงปัง
เออพี่ปังโดนแล้วอ่ะ
เฮียร้องอยู่โง่ มันหลุดไงเขาจะ
โดนแล้ว
ไม่โดนแล้ว เขาจะเอาออกแล้ว
ซัด ซัด กูอยู่เอ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยไปเล่นอะไรหน้ากูนะครับ บาสมาอีกแล้วครับนั่นแหละครับนักเตะสารพัดประโยชน์
เดี๋ยวไปเดี๋ยวโดน เฮียไอ้ที่นี่แบบเดียวแหละ เข้าแล้ว
จดจดจ้องจ้องคึงไปทางซ้ายล็อกไปทางขวาบิดไปทางซ้ายบิดมาทางขวาส่งให้เพื่อนดีกว่า เอาละครับโต๊ดเข้าขวาได้ยิงแน่นอน นะครับ
ตอนมันยังไม่เข้าเลย
หมดเวลาครึ่งแรกครับ 0-0 ครับ
เก่งเกิน
นักกีฬาเปลี่ยนแดน
แล้วออก
โอ้โหเหี้ย
เฮียแม่งจิ้มลอย
เลื้อยคานตลอดอ่ะ
มึงไม่ยืนหลังเท้ากันวะลูกไก่เนี่ย มึงจิ้มมียี่ตัวอ่ะ จิ้มค่อยจิ้มลูกไก่
นะครับ กลับมาครึ่งหลังครับยัง0-0อ้าวส่งให้เขาแตะทีหนึ่งแต่มันแก้งานตัวเองได้อยู่ มองหาเพื่อน โอ้หลอกครับ
หลอก หลอก
หลอกสวยครับ
มีช็อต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  <laughs> มีช็อตอยู่
หายเลยก็ลองหายเลย
บอลหายไปไหนวะ ไอ้แม่งกล้องเป็นเหี้ยเลย โอ้ย
ยัง 0-0 อยู่อย่างนี้นะครับถ้าจบเกม 0-0 นะครับจะได้ดู จุดโทษอีกครั้งหนึ่งครับ
我有多少钱？那绝对的，我挺高。
ทีมที่ยาไม่ค่อยเยอะ
ปีแล้วจุดโทษแม่งก็ไม่ได้รอดเที่ยทีมนั้นอะรอดตัว
แบงค์ โอ้โหแบงค์
เอา ล้มอย่างนี้ เอา มือแทบหักครับ
ไอ้แบ
มือแทบหัก
งค์
ลูกนี้
ไม่โดน
จะเป็นลูกฟรีคิกครับ
ไม่
มือแทบหักเลยครับลูกนี้ ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่ามือกลางนะครับ
เตะอัดมืออะ
น้ำไม่ยิงอ่ะ
ทำให้ลำตัวใหญ่ขึ้นถือเป็นการฟาวล์
สองจังหวะ
เป็นกูย้อนแถวแรก
พร้อมกับทิศทางการยิงเมื่อสักครู่ก็เข้ากรอบนะครับถือว่า ป้องกันการทำประตูนะครับ
มันรับไม่ได้หรอประตูอ่ะ
จะเป็นลูก ฟรีคิกในระยะที่หวังผลได้ครับ
ออกขวาก็ได้ดูดิกลัวไม่เข้า 100%
ต้องดูว่าจะเล่นสูตรไหนครับสูตรนี้แหละ
เฮ้ย
เบาไปหน่อยครับ
สวยใช่ไหม
โอ้โหได้เตะมุมครับ
แบงค์หลังดีนะเว้ย
พยายามจะเจาะนะครับสำหรับฟิตแอนด์เฟิร์มแต่ว่า ครูนฤมิตนี่ก็ เกมรับดีพอสมควรนะครับ
แบงค์เข้ามาถึงรอบนี้ก็ดีแล้วไอ้เรื่องเกม
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
เสามาก
ระวังเสาด้วยนะครับ
เออมันเข้ามาไกลอย่างไร
ระวังเสาด้วยนะครับสนามเรา
กูอยากเข้ามาถึงรอบนี้บ้างหรอ
มีข้อจำกัดนะครับด้วย
ไอ้บอยมึงตกรอบแรกเลยนะ
บริบทของโรงเรียนนะครับต้องระวังให้ดี save ตัวเองนะครับ ว้าหมุนอีกแล้วทีมนี้หมุนเก่งเหลือเกินนะครับ
น้ำมา อีน้ำ
เล่นเร็ว
ดึงกลับมาดิดึงกลับมาโอ้
เล่นเร็ว โอ้โหครับนี่ครับพอ
นี่เหรอ
แบงค์กลับมาก็เกมรับหายห่วงครับสำหรับคุณนฤมิตสั่งลุย โอ้โหลูกนี้
โอ้
เซฟสวยครับลูกนี้ต้องชมผู้รักษาประตูครับ
ดี
ลูกเนี่ยถ้า ไม่เซฟนี่ตุ้มตาข่ายแน่นอน โอ้โหยัง
ไหนอะ
มี
ไปไหน
ฝีมือใช้ได้เลยครับ
อย่าเปลี่ยนสกอร์แล้ว เรียบ
ซัดด้วยซ้าย
แม่งพูดปุ๊บเปลี่ยนเลย
มาแล้วครับ
<laughs> ไอ้สัตว์พูดปุ๊บเปลี่ยนเลย
เปิดสกอร์ให้กับทีม
อย่าเปลี่ยนสกอร์
อยากเปลี่ยนสกอร์ได้เปลี่ยนแล้ว
จาก ผู้เล่นหมายเลข อะไรไม่ทราบเดี๋ยวจะบอกถ้ารู้นะครับ1-0ครับ พร้อมกับส่งสายตาไปที่กองเชียร์ว่ายิงแล้วนะจ๊ะแต่ว่าฤมิตมาแล้วไอ้โห
ชื่อนิดเดียว
เกือบครับ เช็คครับว่าหลับหรือเปล่านะครับลูกเมื่อสักครู่นะครับเกือบหลับครับ
อีก 2 นาทีหมดเวลา
เกียร์ดีนะ
แบงค์ย่องมา
2 นาที
สวนกลับแล้วครับ เอาละครับ 3-2 ครับ
ไม่จ่ายไม่จ่าย
ไอ้ตัวลีลา
3-2 ขอยิงเองอัดที่หัว
ไม่จ่ายเหรอ
แม่งลีลา
โอ้ยจะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะนะ มาแล้วครับสุดท้ายอยู่ที่ฉัน
ลง
บิดขวาบิดซ้ายหลังเข้า
ขึ้นดิโอ้ไม่ไปนู่นวะ
ยิง
โอ้
ยังลืมไม่ได้ครับระวังเสาอีกนะ
ไอ้เหี้ยไปนู่นยิง
ไอ้เหี้ยแม่ง
ลูก โอ้โหนะครับหลังจากโดนเสาไปดู
<laughs> สุดยอด จริง
เหมือนยังตั้งตัวไม่ติด มาแล้วครับ ตัวเก่งเลยครับหมายเลข2นะครับตอนนี้ก็พยายามเอาบอลขึ้นไปด้านหน้าให้เร็วที่สุดแต่ว่าเตะขึ้นไปยังไม่ดีเหมือนเตะอัดกำแพง
โอ้โห เหมือนลูกฟุกอะ <laughs> ฟุกจ่ายทะลุเข้ามาได้ ฟุกนะแต่ว่าไม่เป็นไร
เนี่ยไอ้นี่ไม่มีอ่ะเนี่ยกูว่าแล้ว
เอ้า โอ้ยออกไปก่อนครับ
ไอ้บาส บุกเลย โอ้สุดยอดเลยแต่ละลูก โอ้
มาที่หมายเลข10 ส่งตรงมาจาก
ต่อยน้ำดิ
3/1 3/1 connection โอ้
นี่
ไอ้แบงค์อีกแล
นะครับพยายาม้จะ
ว
หาลูกที่
ไอ้แบงค์อีกแล้ว
2 นะครับ แต่ว่ายังทำไม่ได้หมายแล้ว 3/1 connection ไม่ติดเป็นสวนกลับของน้อง พี่เจอน้องน้องเจอพี่ใครจะดีกว่ากันระวังระวังให้ดีนะครับ
อีก10 วิ
บอลจะออกที่ประตู
มันทดสอง ทด
ออกเป็นลูกออกข้างครับ
2-3 นาที
น่าจะเปิดยาวแล้วครับลูกนี้ อ๋อนะครับส่งสั้นนะครับเล่นกับผู้รักษาประตู
หลังรั่ว
ส่งคืนมาที่แบงค์ แบงค์บอกขึ้นไป ระวังนะครับเลย โอ้โหมาแล้วครับเขาลงมาแล้วครับอีกหนึ่งตัวสำรองทีเด็ดนะครับ
หัวเหลี่ยม
ถือเป็นไพ่ไม้ตายของทีมโอ้ยลูกนี้ปิดสวยนั่นแหละครับ หมายแล้วครับ
กูบังครู บังกู
หมายเลขผู้เล่นหมายเลข8 ครับตัวสำรองทีเด็ดของฟิตแอนด์เฟิร์มนะครับ
เขาก็บังกล้องทุกคนแหละ อุ้ยแบงค์
ยื้อเวลาไว้ยื้อเวลาไว้ยื้อเวลาไว้ยื้อ
ผู้สาตูบอกขึ้นไป โยนมาติดที่บ้านผู้เล่นสารพัดประโยชน์ สารพัดประโยชน์มาแล้วครับนี่ไง นี่ไงบอกแล้วมาแน่เอาติดต่อ โอ้ ลูกทางกันดีครับ
แพ้แน่ตานี้ รู้เลย
หลังเข้านะตรงนี้ล็อก
แบงค์ เท่าไหร่
กูยัดแล้วเนี่ย ยัดอย่างเดียวอ่ะ
เออจริง โดนนำมือยัดอย่างเดียวเอายังไงให้ไม่เข้าอ่ะ
บอลก็อยู่ที่แบงค์แล้วครับชุด เพเนี่ยจะออกที่แบงค์แล้วตรงนี้เจมส์
จิ้มไม่ขึ้น
แรงแล้วบอลมาที่หมายเลข10ยิงเองไหมบิดไปซ้ายบิดไปขวา ยิงออกไป
แดดหายแบบนี้
ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นบ้างนะครับสำหรับครูนฤมิตเอาเข้า โอ้ลูกนี้ผู้ตัดสินควิตเตอร์บอกว่า ขอโทษเพื่อนในใจด้วยนะครับ
มาแล้วครับลุงนาที
ลูกนี้น่าจะ
นาทีบาปนะครับ
พยายามยัดเข้าไปครับลูกนี้
ถ้ามันยัดได้อะ ลูก
อันนี้ไม่เข้าก็คือจบ
ใช่
แต่กูว่าเข้า
มันต้องดูดีๆติดที่น้ำแน่
โอ้เป็นชิปครับ
นั่นไง
ชีวิตอย่างเงี้ย
เรียบร้อย
เอาต่อยอย่างนี้แต่เลี้ยงบอลอย่างดีเป็นลูกในมุมครับ
เข้า หมดเวลาแน่นอนเนี่ยกันแล้ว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 นิดเดียว
โอ้ยเบอร์ 7โอ้
จริงชี้ได้ทุก
เลย
ใกล้แล้ว
ไอตัวนี้หลายรอบ
จริง เยอะไอ้ตัวละ
อุ้ย
แบงค์จับบอล
ไม่ใช่แบงค์
โอ้ยแบงค์
เอ้ยอย่าประมาทครับ เออ
โอ้ยแม่งติดเลี้ยงติดเลี้ยง
เยี่ยมประตู
ไอ้แบงค์ตะโกนด่าเว้ยแบงค์ตะโกน
โอ้ยแบงค์โล่งเนี่ยโอ้โหเรียบ
โอ้ย
ไม่เข้าเลยครับ
นิดเดียวไอ้เหี้ย
โอ้ชนเสาครับแม่
โอ้
เจ้าคุณนะครับยังมีบุญครับสำหรับฟิตเนสเฟิร์ม
โห
ดีไม่เข้าเสาแล้วฉลับ
เชี่ย
กระดอนเข้าไปนะครับลูกนี้ยังไม่ได้ครับคุณนฤมิต เวลาก็บีบลงมาทุกที่นะครับ
จัง แบงค์1 นาทีแบงค์
ใกล้จะหมดเวลาลงทุกทีนะครับ อันดับ3นะครับจะเป็นของใครนะครับ
โยนอย่างนี้
ไม่วิ่งหันหลังให้บอลเลยแต่เบอร์ 10หมดเวลา
เรียบร้อย
สุดท้ายก็ ต้องบอกว่าคงไม่ทันครับกับคุณนฤมิตเป็นทางฟิตแอนด์เฟิร์มครับ